พรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงนะครับมหาจักรพรรดินะครับ หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับ นะครับท่านก็ทำจากผงเก่า เยอะแยะเลยนะฮะ ผงหินพระธาตุเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบ แป้งเสกข้าวสารเสกพิธีเป่ายันเกาะเพชรวัดท่าขนุน ผงพระปิดตาวัดประดู นะครับ วัดประดูชิมพลี นะครับทรายทองพกทรัพย์จากแม่น้ำโขงว่านมงคล พระธาตุพระประเจกพุทธเจ้าตะกรุดจักรพรรดิผงจักรพรรดิ สูตรหลวงปู่ดูพรหมปัญโญวัด สแกและสิ่งมงคลอื่นๆนะครับเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็พวกน้ำมนต์ของหลวงปู่ดู นะครับผม ปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับกันที่หากันเยอะแยะเลย นะเป็นรายการที่ ให้เช่า นะจำหน่ายดีมากนะครับของร้าน อวยพรพระเครื่องเราเนี่ยนะครับผม นะครับ เราก็ไปทำบุญที่วัดถ้ำเมืองนะมาแล้วก็เอามาให้ ทำบุญกันนะฮะร่วมทำบุญกัน นะครับ ครั้งล่าสุดไปเดือนกรกฎาคมนะฮะ วัดไม่ได้เข้าวัดไม่ได้นะครับทางเข้า นะครับบ้านเมืองนานี่ปิดนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ลำบากนิดนึง นะครับ ในการที่จะเข้าไปทำบุญที่วัดนะครับผม วัดถ้ำเมืองนะ วันนี้ผมก็คัดมานะครับผม ได้มาเฉพาะองค์ที่ พระธรรมธาตุเสด็จเนี่ยมีสิบ สิบหกองค์นะครับองค์อื่นอีกหลายๆองค์นะครับพระธรรมธาตุไม่เสด็จ นะครับแล้วก็คัดมาบริการลูกค้าเฉพาะองค์ที่พระธรรมธาตุเสด็จล้วนๆนะครับผม นะครับ ดูวนๆไปเรื่อยๆนะครับองค์นี้พระธรรมธาตุเสด็จเพียบเลย นะครับเป็นพระ นะครับพิมพ์ นะครับพุทธชินราชนะครับผม แต่ออกแบบดีไซน์แบบอื่นอีกแบบหนึ่ง นะเห็นพระธรรมธาตุเสด็จ นะเกต เกตเล่นแสง นะครับ น่าใช้บูชานะครับ เอาไว้สำหรับ สวดมนต์ เสกพระสวดพระคาถามหาจักรพรรดินะฮะ น่าดีมากเลยนะครับผม ถัดมานี้องค์นี้ก็เป็น นะครับเป็นพิมพ์ พระมหาจักรพรรดิพระธรรมธาตุเสด็จเต็มเหมือนกัน นะครับเป็นเกล็ดใสๆนะครับเหมือนพระธรรมธาตุของ พระผงจักรพรรดิของหลวงปู่ดูนะครับผม คล้ายๆกันเลยหกเหลี่ยมเกล็ดใสๆเห็นว่า สะท้อนแสงวิบวับวิบวับไปนะครับผม ตรงนี้เป็นพิมพ์ปกโพนะฮะ เห็นว่าพระธรรมธาตุเสด็จเยอะเหมือนกัน นะตามซอกใบโพธิ์ต่างๆตามซอกแขนครับ ที่ฐาน องค์นี้เป็นพิมพ์ สมเด็จองค์ปฐมนะครับปางเปิดโลก พระธรรมธาตุเสด็จเยอะ นะครับข้างๆข้างๆองค์พระ นะครับเห็นสะท้อนแสงตรงจีวรเยอะแยะเลย ตรงนี้เป็นพิมพ์สมเด็จ สมเด็จสามชั้น ตามขอบตามอะไรมีพระธรรมธาตุหมดเลยนะครับผม องค์นี้เป็นพิมพ์นาคปกนะครับ นี่จะเห็นนะตรงที่เกศพญานาค เยอะแยะเลย องค์นี้เป็นพิมพ์ นะครับ นาคปกนะฮะจะเป็นปางของขอม นะครับเป็นพุทธรูปปางขอมนะครับผม พระธรรมธาตุเสด็จเต็มองค์กัน น่าเลี่ยมใช้และบูชานะครับผม ของที่พุทธคุณสูงๆนี้ นะครับขณะตอนนี้ยัง มี นะครับ มีศิษยานุศิษย์ ตามหาเช่าบูชากันเยอะแยะเลยนะครับ ต่อไปจะเป็น วัตถุมงคลที่มีราคา ค่างวดสูงขึ้นไปแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ตามหากัน องค์นี้เป็นพิมพ์พระแก้วมรกตนะครับ เนี่ยเห็นว่าพระธรรมธาตุเสด็จตามขอบ เยอะแยะเหมือนกัน ข้างบนก็มีนะ เป็นพระพิมพ์พระแก้วมรกตนะครับทรงเครื่องฤดูร้อนนะครับผม นี่ตามขอบเยอะแยะเลย นะองค์นี้ก็เยอะนะฮะ เป็นพระพุทธรูปในซุ้มนะ ปางคล้ายๆกับทาง วัดประวรนิเวศนะ พิมพ์คล้ายๆกับทางพระผงวัดประวรนิเวศ นะพระธรรมธาตุก็เสด็จเยอะ หลวงตามาท่านก็สร้างพระ เอ่อเยอะนะฮะหลายพิมพ์มากแล้วก็ เหมือนกับหลวงปู่ดูฮะบางทีบางพิมพ์เนี่ยจะไปสร้างแล้วเป็นล้อพิมพ์ ของวัดต่างๆอันนี้พระธรรมธาตุทางทางซ้ายก็ทางล่างขอบซ้ายแล้วก็ทางองค์พระ นะแต่จะมีสิ่งพิเศษก็คือพระธรรมธาตุนะครับผม ซึ่ง พระธรรมธาตุเนี่ยผมผมเล่นพระมานานเนี่ยก็มีเกจิ นะประมาณ สามสี่ ท่านนะฮะที่เสกพระธรรมธาตุเสด็จนะครับองค์แรกก็ หลวงปู่ดูนะครับผมก็มีพระหลวงปู่ดูพิมพ์ นั่งเศียรพรหมนะครับ พระพุทธเหนือพรหมนะนะฮะพระธรรมธาตุก็เสด็จแล้วก็มาหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะ นะครับเพราะหลวงตาม้าใช้น้ำมนต์หลวงปู่ดู นะครับ แล้วก็มีการเสกอธิษฐานจิตในเรื่องของ พระถาจักรพรรดิเยอะมากนะครับรวมพลังกันเสกนะฮะ ที่วัดเสกกันทั้งวันทั้งคืนนะครับผมก็เลยเชื่อว่าเป็นน่าจะเป็นสาเหตุทำให้พระธรรมธาตุเสด็จเยอะ แล้วก็มีของ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะพระธรรมธาตุจะเป็นเม็ดๆสีแดงๆนะครับแล้วก็ที่ผมเจออีกองค์ก็ของหลวงปู่ไข่วัดลำนาว พระธรรมธาตุก็เสด็จเหมือนกัน นะครับนี่ฮะที่ผมเล่นพระมาก็จะเจอ เกจิประมาณนี้ที่มีพระธรรมธาตุเสด็จ นะครับพิมพ์นี้ก็เป็น นะครับสมเด็จ ในซุ้มกนกนะฮะ นะฮะเห็นที่ ศอกนะฮะศอกซ้ายมือขององค์พระ นะครับก็จะมีพระธรรมธาตุแล้วก็ จุดต่างๆข้างล่างก็มี นะครับทางขอบซุ้ม คือพระธรรมธาตุเนี่ยถ้ายิ่งสวดมนต์จักรพรรดิเนี่ยก็จะเสด็จมากันเยอะนะครับผม นะครับคนที่นำไปบูชาแล้วก็ จะพบปรากฏการณ์แบบนี้ซึ่งมหัศจรรย์ วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้นะครับผม ไม่สามารถอธิบายเป็น ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ได้องค์นี้เป็นพระวันศุกร์นะครับ พระประจำวันศุกร์นะครับพระธรรมธาตุก็เสด็จเพียบเลยนะ เนี่ยข้างๆนะครับทางขวาของ พระเกศา แล้วก็รอบองค์ นะครับ เห็นเกล็ดๆเพียบเลย องค์นี้ก็เป็นซุ้ม ปกโพอีกองค์นะครับพระธรรมธาตุก็เสด็จเยอะ เหมือนกับองค์แรก องค์นี้เป็น นะครับองค์ข้างบนสุดก็เป็นพุทธเจ้านะครับผมแล้วก็ไล่มาเป็นหลวงปู่ทวดแล้วก็หลวงปู่ดู ธรรมธาตุเสด็จเพียบกันเนี่ยเพียบเลย ขอบมาบานนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับ พระธรรมธาตุลักษณะเป็นหกเหลี่ยม เกล็ดแก้วใสๆนะครับ หลวงปู่ดูก็บอกเป็นพลังงานนะครับเป็นพลังงานของพุทธเจ้า นะครับ ในตามความเชื่อของเรานะครับเราก็เชื่อว่าหลวงปู่ดูท่านเป็น ท่านเป็นพระพุทธทวดแล้วก็เป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับที่จะ มาเป็นพระเจ้าในอนาคตนะครับ องค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้นะครับ นี่ก็เป็นหลวงตาม้า นะครับข้างล่างเป็นครุฑนะครับ แล้วก็มีพญานาค นะครับล้อมรอบ ท่านก็บอกว่ายุคนี้นะยุคการพญาครุฑท่านเป็นพระการอยู่นะครับผม ตรงนี้พระธรรมธาตุก็เสด็จเยอะแยะเลย ข้างบนสุดก็เป็นพุทธเจ้านะ อ้อมล้อมล้อมด้วยพุทธเจ้า สวยนะครับพิมพ์นี้ของครูบาบุญชุ่มหลวงตาม้าก็เคย เอาไปมอบให้ครูบาบุญชุ่มแล้วครูบาบุญชุ่มก็เอาไปแจกสิบสามหมูป่านะพิมพ์นี้เหมือนกัน องค์ถัดมาเป็น นะครับพระปางวันพุธนะครับปางอุ้มบาตร นะใครที่เกิดวันพุธ น่าบูชานะครับผม นะพระธรรมธาตุก็เสด็จ เยอะพอสมควร ทางซ้ายในซุ้ม แล้วก็ตรงขอบพระ นะซุ้มทางซ้ายเยอะเสด็จมาหลายหลายหลายองค์อยู่ ตรงนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นอีกดีไซน์หนึ่ง นะครับพระธรรมธาตุก็เสด็จเยอะเหมือนกัน นะเป็นเกล็ดๆนะเห็นสะท้อนแสง นะครับ สิบหกองค์วันนี้นำเสนอ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อ ผมจะมีตัดคลิป ที่ช่วงหลวงตาม้าท่านเทนะครับท่านก็จะใส่ผงอะไรต่างๆแล้วก็จะเทจะตัดคลิปแล้วใส่ให้ดู นะครับตอนต้นๆเนี่ย จะได้เห็นวิธีกรรมวิธีการ สร้างพระ ผงจักรพรรดิเก็บไว้ในคลิปด้วยเพื่อจะเป็นการศึกษาในอนาคตต่อไป นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ